ยอดวิถีแห่งปีศาจ บทที่สามร้อยเจ็ดสิบแปด งานเลี้ยงใหญ่ สอง จางซุนหลันควบคุมจระเข้วันให้คอยพัวพันกับเผ่ามันตนอื่นๆด้วยเหงื่อที่แตกโชกเต็มศีรษะแต่ว่าจระเข้ควันได้รับบาดเจ็บหลายครั้งเกินไปจึงค่อยๆอ่อนแอมากกว่าเดิม นางพัวพันกับเผ่ามารระดับพันธนาการอย่างน้อยห้าตนด้วยตัวคนเดียวถือว่าใช้ความสามารถเกินปกติแล้ว ยังดีที่ทางลู่เซิ่งจัดการปัญหาได้แล้วพอเผ่ามารที่เหลือเห็นแม่ทัพตายก็พากันหมดกำลังใจหมุนตัวหนีเตลิดไปรอบๆนางระบายลมหายใจแล้วมองไปยังซุนหลงจีพบว่าทางซุนหลงจีมีสภาพอนาถถึงขีดสุด เผ่ามารที่สู้กับเขาเป็นมนุษย์มารเขาเดียวที่มีใบหน้าเป็นบุรุษวัยกลางคนคนผู้นี้มีผมสีม่วงรูปแบบของเกราะอ่อนสีดำสนิทที่สวมใส่แตกต่างจากเผ่ามารตนอื่นๆตอนที่เขาต่อสู้กับซุนหลงจีดูเหมือนเหน็ดเหนื่อยไม่ล้าความจริงกลับทำให้จางซุนหลันรู้สึกเหมือนตอนที่ท่านตาฝึกต่อสู้กับนาง ซุนหลงจีดูเหมือนได้เปรียบแต่ว่าไม่มีความคืบหน้าที่แท้จริงแท้จริงแม้แต่น้อยคล้ายกำลังถูกหยอกเล่น มารตนนี้จางซุนหลันหยีตากลับเห็นเผ่ามารตนนั้นเหลือบมองมาทางนางด้วยรอยยิ้ม แค่การมองนี้ก็ทำให้นางขนุกขนชั่นไปทั้งตัว พอแล้วเดิมทีข้าคิดจะลงมือด้วยตัวเองนึกไม่ถึงว่าพวกท่านจะสังหารเหวยหน้าจีได้จริงๆอยู่ๆเผ่ามารตนนี้ก็ถอยหลังพร้อมกับใช้มือข้างหนึ่งขวางทวนวงเดือนของซุนหลงจีไว้ก่อนจะกล่าวอย่างราบเรียบ ลู่เซิ่งค่อยๆชักกระบี่ออกมาจากศพของเผ่ามารและขมวดคิ้วมองไปยังมารตนนี้เช่นกัน ซุนหลงจีใบหน้าเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่พร้อมกับถอยหลังไปหลายก้าวแล้วเก็บทวนวงเดือนไม่กล้าขยับอีกตอนนี้เขาดูออกแล้วว่าอีกฝ่ายยืมมือของพวกเขากำจัดเผ่ามารในกลุ่มเหล่านั้น เจ้าหมายความว่าอย่างไรซุนหลงจีรีตากล่าวเสียงเย็น ทำความรู้จักกันหน่อยข้าชื่อซีรุ่ยเอินขอขอบคุณที่พวกท่านกำจัดพี่ชายที่อ่อนแอของข้าทิ้งให้เผ่ามารตนนี้โค้งตัวให้จางซุนหลันด้วยรอยยิ้ม พวกท่านรีบไปเถอะเมื่อครู่ข้าส่งสัญญาณสายเลือดไปแล้วอีกประเดี๋ยวคนของกลุ่มอริยมารจะมาถึงหากช้ากว่านี้พวกท่านจะหนีไม่พ้น ซุนหลงจีกับจางซุนหลันงุนงงจากนั้นก็เข้าใจว่าคนผู้นี้เดิมทีเป็นไส้ศึกในเผ่ามารแสดงให้เห็นว่าเขาคบคิดกับทางฝั่งโลกมนุษย์เพื่อกำจัดศัตรูดูจากการที่มีคนแบบนี้คอยประสานกับพวกเขาอยู่ด้านในภารกิจในครั้งนี้คงไม่ได้ยากอย่างที่คิดไว้ ขอแค่พวกท่านทั้งสามคนไปถึงจุดส่งตัวและรออีกหนึ่งชั่วยามก็จะกลับไปได้เองร่องรอยทั้งหมดที่เหลือข้าจะจัดการให้พวกท่านเองซีรุ่ยเอินกล่าวอย่างมีมารยาท ไปเถอะลู่เซิ่งส่งเสียงที่นี่เขามีพลังแข็งแกร่งที่สุดการที่เขาออกคำสั่งจึงถือว่าปกติ ทั้งสามคนจ้องมองซีรุ่ยเอินอย่างระแวดระวังพร้อมกับถอยห่างออกไปยังที่ไกลอย่างรวดเร็ว แยกย้ายกันอย่าให้มันรู้จุดส่งตัวของพวกเราลู่เซิงส่งกระแสเสียงกระซิบกับคนทั้งสองทั้งสองงงงันก่อนจะรู้สึกตัวและแยกย้ายกันไปอย่างรวดเร็ว อีกครึ่งชั่วยามให้ไปรวมตัวกันที่ตีนเขาของถ้ำลู่เซิงส่งกระแสเสียงมาอีก รับทราบ ระวังตัวกันด้วย ทั้งสามแยกย้ายกันด้วยความเร็วสูงพริบตาเดียวก็หายไปในป่าสีดำสนิท ซีรุ่ยเอินไม่ได้เคลื่อนไหวใดๆเพียงยืนมองตามอยู่ที่เดิมจนคนทั้งสามจากไปใบหน้าประดับด้วยรอยยิ้ม ท่านกลับคำนวณได้ดีนักสตรีเผ่ามารที่มีเขาข้างหนึ่งงอกบนศีรษะเหมือนกันเดินออกมาจากในป่าอีกแห่ง ช่วยไม่ได้พี่ชายข้าโง่เง่าเกินเปินไปข้าไม่อาจลงมือด้วยตัวเองไม่อย่างนั้นจะติดบาปทางสายเลือดแต่ข้าลงมือไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าคนอื่นลงมือไม่ได้เสียหน่อยซีรุ่ยเอินเอ่ยด้วยรอยยิ้ม ดังนั้นท่านจึงร่วมมือกับมนุษย์โลกใช่หรือไม่สตรีเผ่ามันหัวเราะเสียงเย็นท่านไม่กลัวว่าข้าจะรายงานเมื่อกลับไปหรือ ไอลิชาลูกผู้น้องที่รักของข้าข้ารู้ว่าเจ้าไม่มีทางทำแบบนี้หลายปีมานี้เจ้าเองก็รู้ว่าพี่ชายของข้ากระทำเรื่องเลวร้ายต่ำช้ามามากขนาดไหนถ้าหากเจ้าจะฟ้องร้องข้าจริงๆคงจะไม่โผล่มาด้วยตัวเองแบบนี้หรอกซีรุ่ยเอินโบกมือพร้อมกับยิ้มน้อยๆท่านไม่กลัวหรือว่าจะเกิดความผิดพลาดไอลี่ชาเอ่ยเสียงเย็นชาอย่างเช่น อย่างเช่นมีค่า อยู่ๆก็มีเสียงบุรุษที่สงบนิ่งดังมาจากด้านหลังซีรุ่ยเอิน เผ่ามารเขาเดียวทั้งสองตนงุนงงจากนั้นก็รีบหมุนตัวไปมองต้นเสียง มนุษย์มารร่างยักษ์เขากระทิงที่สูงสามหมี่และสวมเกราะเดินออกมาจากป่าทีละก้าวก้าวด้วยฝีเท้าที่หนักอึ้ง ซีรุ่ยเอินไอลี่ชาพวกเจ้าทำให้ข้าผิดหวังจริงๆมนุษย์มารกล่าวอย่างเคร่งขรึมและเนิบนาบ สีหน้าของเผ่ามารเขาเดียวสองตนเปลี่ยนแปลงไปแล้ว จีเอิน บนโลกใบนี้ไม่มีแผนการใดที่รับประกันความปลอดภัยได้จีเอินพ่นควันสีดำกลุ่มหนึ่งออกจากจมูกเหมือนกับตอนนี้เจ้าว่าถูกต้องหรือไม่คนที่อยู่ตรงนั้นดวงตาขนาดเท่ากำปั้นของเขาไม่ได้จ้องมองพวกซีรุ่ยเอินแต่มองไปยังส่วนลึกของป่าที่อยู่ใกล้ๆคนทั้งสอง จุดที่สายตาของเขามองไปมีมนุษย์บุรุษเพศที่สูงชะลูดและกำยำถือกระบี่เดินออกมาจากต้นไม้ที่ซ่อนตัวอยู่เป็นลู่เซิงที่ก่อนหน้านี้จากไปแล้ว เจ้าพบข้าได้อย่างไรลู่เซิงมองจีเอินอย่างสงบนิ่งพร้อมกับแสดงสีหน้าสนอกสนใจข้าคิดว่าข้าซ่อนตัวดีแล้วเสียอีก อาวุธเทพของเจ้าร้อนรุ่มมากจีเอินเอ่ยเสียงทุ้มมันกำลังกลัว ลู่เซิงก้มมองกระบี่ทานทารา ปีนี้ข้าเพิ่งอายุ สามพัน ปีเองยังใช้ชีวิตไม่พอข้าว่าพวกเราควรกลับไปรอที่จุดส่งตัวดีกว่า กระบี่ทานธาราพูดงึมงำเบาๆลู่เซิ่งหมดคำพูดเช่นกันเขากลับมาเพราะคิดจะฆ่าเผ่ามารสักสองสามตนเซ่นไหว้กระบี่ทานธาราขณะเดียวกันวิธีแปดมารสูงสุดของตัวเขาก็จำเป็นต้องใช้แก่นมารที่บริสุทธิ์ยกระดับตัวเองเช่นกันเมื่อครู่ตอนกำลังจะจากไปพอดีได้กลิ่นแก่นมารบริสุทธิ์ที่เข้ามาใกล้ด้วยความเร็วสูง จึงอดหมุนตัวมาซ่อนรออยู่ใกล้ๆไม่ได้ เขานึกว่าตนเองซ่อนได้ดีแล้วกลับนึกไม่ถึงว่าอีกฝ่ายจะเจอช่องโหว่เพราะกระบี่ทานธารา เจ้ามนุษย์เจ้ากลับมาทำไมที่นี่คือพิภพมารไม่ใช่โลกมนุษย์ที่เจ้าจะทำทุกอย่างได้ตามใจจีเอินเอ่ยเสียงเย็น เป็นกลิ่นอายแก่นมารที่บริสุทธิ์จริงๆลู่เซิ่งหลับตาดูดซาบอย่างดื่มด่ำอากาศรอบๆตัวข้าเหมือนมีกลิ่นหอมกระจายอยู่ล้วนเป็นความบริสุทธิ์ที่แผ่ซ่านมาจากร่างของเจ้า สีหน้าของจีเอินยิ่งมายิ่งอึมครึม มนุษย์ฝึกเป็นมารหรือหาที่ตาย ซีรุ่ยเอินกับไอลี่ชามองลู่เซิงด้วยสีหน้าแปลกพิกลจากนั้นก็มองจีเอินที่มีรูปร่างอัปลักษณ์และมีขนาดมหึมาด้วยสีหน้าแปลกประหลาด ถ้าหากประโยคเมื่อครู่ใช้บรรยายโฉมสครานบางทีอาจไม่มีปัญหาอะไรแต่เมื่อใช้บรรยายจีเอินความรู้สึกขัดขัดนั้นจึง ช่างเถอะถือเป็นอาหารเรียกน้ำย่อยก็แล้วกันลู่เซิงก้มหน้ากล่าวโดยไม่สนใจใคร หมายความว่าอะไรจีเอินยังพูดไม่จบม่านตาก็ขยายตัวในทันทีดวงตาของเขาสะท้อนปากใหญ่ที่ยิ่งมายิ่งใหญ่และยิ่งมายิ่งดุดันซึ่งพุ่งเข้ามาหาตนอย่างมืดฟ้ามัวดิน พรึบ ป่าทั้งผืนมืดสลัวอย่างฉับพลันจากนั้นก็ค่อยๆสว่างขึ้นมา ตอนนี้เผ่ามันทั้งสามตนอย่างจีเอินซีรุ่ยเอินกับไอลี่ชาหายไปแล้วแม้แต่ต้นไม้สีดำในบริเวณที่พวกเขาอยู่ก็หายไปห้าหกต้นเช่นกัน เหลือแค่ลู่เซิงที่ใช้ผ้าเช็ดมุมปากอย่างแผ่วเบา เป็นแก่นมารที่บริสุทธิ์จริงๆไม่ได้กินสบายๆแบบนี้มานานแล้ว กึกกึก กระบี่ทานธาราที่เอวอสั่นไม่ได้ เจ้าเป็นอะไรไปลู่เซิงยื่นมือไปกดตัวกระบี่ ไม่ไม่มีอะไรอดใจไม่ไหวอยากสะบัดตัวเล่นเสียงของกระบี่ทานธาราสั่นเครืออยู่บ้าง ควรกลับได้แล้วพิภพมารเป็นที่ที่ไม่เลวจริงๆลู่เซิงพอใจกับการเก็บเกี่ยวในครั้งนี้มากแก่นมารของจีเอินบริสุทธิ์ถึงขีดสุดแม้จะอยู่ในขอบเขตปฐมปฐพีสามขั้นบนเท่านั้นทว่าสิ่งที่ซ่อนอยู่ในส่วนลึกของสายเลือดกลับเป็นแก่นมารโบราณที่บริสุทธิ์สายหนึ่งแก่นมารชนิดนี้มีรสชาติแตกต่างจากแก่นมารที่เขาเคยกินเมื่อก่อนหน้ามีส่วนช่วยเหลือที่ใช้ได้กับวิธีแปดมารสูงสุด ชั้นนอกของวัตราธมิน สู้ จางซุนหลันซุนหลงจีลู่เซิ่งทยอยเดินออกมาจากดวงแสงสีดำระดับสูงของสามสำนักที่ยืนอยู่รอบๆล้วนระบายลมหายใจเล็กน้อย ไม่เป็นไรก็ดีแล้วหยวนเจิ้งซั่งเหรินถอนใจอย่างชื่นใจพร้อมกับมองหลานสาวของตนเองกับลู่เซิ่งด้วยสายตาอ่อนโยน หอหีบเรืององูจีเมื่อครู่เป็นเพียงภารกิจทดสอบเท่านั้นหลังจากผ่านแล้วจะสามารถเข้าร่วมศึกตัดสินของสาขาใหญ่ของจริงได้ครั้งนี้แตกต่างจากก่อนหน้าทัพมารบุกหุบเขาสองพิภพเข้าสู่ต้าอินอย่างแท้จริงทั่วทั้งสามสำนักล้วนถูกเรียกตัวเข้าสงครามเป็นการเร่งด่วน ดังนั้นพวกเจ้าก็ต้องเข้าร่วมศึกเช่นกันและในฐานะศิษย์หัวกะทิของสามสำนักพวกเจ้ายังต้องกลายเป็นแบบอย่างของศิษย์คนอื่นๆด้วย หลังจากทะลวงหุบเขาสองพิภพมาแล้วทัพมารก็กระจายตัวบุกโจมตีประเทศกองทัพสายหนึ่งในนี้ส่งผลคุกคามพวกเราโดยอยู่ห่างจากพวกเราแค่เก้าร้อยกว่าลี้เท่านั้น ดังนั้นพวกเราจึงต้องการให้พวกเจ้าเดินทางข้ามคืนไปสังหารทัพมารเพื่อหยุดยั้งการเซ่นสรวงเลือดเนื้อและการระเข็นฆ่าสิ่งมีชีวิตของพวกมันประมุขถ้ำจิ๋วเว่ยสั่งคนทั้งสามโดยตรงคล้ายเป็นผู้บัญชาการใหญ่ที่กุมอำนาจทหารของจังหวัดไร้เหมัน สตรีสวมกระโปรงม่วงคนหนึ่งที่อยู่ด้านข้างเอ่ยอย่างราบเรียบศึกช่วงชิงครั้งนี้ดูกันที่ว่าใครจะทำลายทัพมารไปมากที่สุดโดยตัดสินตามผลงานแม้ว่าสำนักซ่อนธาตุของพวกเราไม่อาจจะเข้าร่วมศึกตัดสินของสำนักแต่ก็จะส่งคนไปช่วยล้อมปราบเช่นกัน หอหีบเรืององูฮูหยินเกรงใจแล้วหยวนเจิ้งซั่งเหรินพยักหน้าให้สตรีนางนี้น้อยๆสำนักพันอาทิตย์ของพวกเราจะส่งเรือนด้านในยี่สิบคนและเรือนด้านนอกห้าสิบคนไปทางสำนักซ่อนธาตุด้วยหลันเอ๋อจะเข้าร่วมด้วยเช่นกันขอให้ฮูหยินดูแลสักเล็กน้อย นี่ย่อมแน่นอน ลู่เซิงหยวนเจิ้งซั่งเหรินมองลู่เซิงเจ้ามีพลังไม่เลวจงมุ่งหน้าไปยังเขาน้ำเต้าและกำจัดเผ่ามารที่อยู่ตรงนั้นจำไว้ให้ดีว่าทัพมารตรงนั้นมีสภาวะยิ่งใหญ่ถ้าหากสู้ไม่ได้ให้รีบส่งสัญญาณและพยายามถ่วงเวลาให้มากที่สุดเพื่อรอให้ศิษย์พี่หรือผู้อาวุโสของเจ้าที่อยู่ใกล้ๆมาช่วยเหลือ เข้าใจแล้วขอรับลู่เซิงพยักหน้า นอกจากนี้พรุ่งนี้เจ้าก้อยออกเดินทางคืนนี้ยังมีงานเลี้ยงโอรสชยงหวนจากราชสำนักเป็นคนจัดเจ้าอยู่ในรายชื่อแขกรับเชิญด้วย ศิษย์ต้องไปแน่ลู่เซิงอารมณ์ดีการไปยังพิภพมารนับว่าเป็นการล่าสัตว์รู้สึกว่าวิถีแปดมารสูงสุดมีความผ่อนคลายเล็กน้อย ปัจจุบันจิตวิญญาณของเขาเลื่อนระดับถึงขอบเขตอริยะเจ้าแล้วแต่กายเนื้อยังติดอยู่ตำแหน่งเดิมถ้าหากกลืนกินมารโบราณที่สมบูรณ์สักตัวอาจจะทำให้กายเนื้อเลื่อนไปสู่ระดับใหม่ได้เขาใคร่ครวญอยู่ว่าจะหาโอกาสกินอีกครั้งได้ในตอนไหน แต่ก็จะเปิดเผยเกินไปไม่ได้เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้เข้มแข็งในระดับที่สูงกว่าสังเกตเห็นเขา มาถึงตอนนี้ศึกช่วงชิงในครั้งนี้ได้ถูกเรื่องของพิภพมารเปลี่ยนแปลงไปแล้วพวกเขาไม่ใช่ตัวละครหลักอีกต่อไป หลังจากหยวนเจิ้งซั่งเหรินสั่งคนทั้งสองแล้วก็มีเจ้าตำหนักอีกหลายคนมารายงานสถานการณ์กับเขาสามสำนักใช้วัตราธมินเป็นสถานที่จัดการข่าวสารการรบชั่วคราว หยวนเจิ้งซั่งเหรินรีบคุยกับประมุขถ้ำจิ่วเวยอีกสองสามประโยค จากนั้นก็หมุนตัวผลับไปกับพวกเจ้าตำหนัก จางซุนหลันจากไปพร้อมกันก่อนไปได้พยักพเยิดมาทางลู่เซิงและส่งกระแสเสียงว่าเจอกันตอนกลางคืน ซุนหลงจีกลับทิ้งหยกแขวนเล็กๆให้ลู่เซิงเพื่อให้พวกเขาใช้ติดต่อกันด้านบนหยกสลักค่ายกลส่งข่าวในระยะห่างไม่ไกลเอาไว้ ทั้งสามมีความคิดเป็นกลุ่มเป็นก้อนเพิ่มขึ้นมาระหว่างกันหลังจากพบเจอเรื่องในครั้งนี้ นี่เป็นเรื่องที่ประมุขถ้ำจิ๋วเว่ยอยากเห็นคนหน้าตายผู้นี้ยิ้มกับลู่เซิงและจางซุนหลันอย่างหาได้ยากก่อนจะหมุนตัวพาคนจากสำนักผูกวิญญาณจากไป ส่วนการคัดลู่เซิงออกจากการเป็นศิษย์ของสำนักผูกวิญญาณไปก่อนหน้านี้ไม่เกี่ยวอะไรกับเขาคนที่ถูกขูดรีดไปเมื่อก่อนหน้านี้เป็นผู้เยาว์ของเจ้าตำหนักผู้อาวุโสคนอื่นๆ
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องเฉินไท่ไทยฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ด้วยนะคะ